เพื่อนเพื่อน มื้อนี้แม่นันอยู่ไสอยู่ในสวนเด้อจ้ะอยู่ในสวนมาเฮ็ดหยัง เข้ามาในสวนก็มาเฮ็ดงานทั่วไปล่ะจ้ะ สิพามาเบิ่งต้นอีหยังนี่ จะพามาดูต้นอะไรให้ทายนะคะเพื่อนๆมีผู้ใดรู้จักบ่นี่ ไม่รู้ใช่ไหม อันที่ตื่นขึ้นมาพวกเจ้ากินซุมื้อยามมื้อเช้านั่นแหมพี่น้องมันเขาเอิ้นว่าอีหยัง ผู้ใดรู้จักแหน่ รู้จักไหมเอ่ยถ้าไม่รู้จะพามารู้จักเนาะ อันนี้คือต้นกาแฟนะคะเพื่อนๆจ๋า ต้นกาแฟต้นกาแฟนะคะนี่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 ลูกของเขา นี่ลูกของกาแฟนะคะเนี่ย ลูกดิบของเขาเขายังไม่สุกเนาะ เมื่อก่อนที่ตรงนี้เราจะปลูกเป็นสวนกาแฟนะคะเพื่อนๆสมัยที่เรามาอยู่ภาคใต้ใหม่ๆเราจะปลูกกาแฟเก็บกาแฟกันเนาะจ้ะ ทีนี้ไม่ได้ทำแล้วสมัยทุกวันเนี้ย หาที่ตากก็ยากแล้วก็มันเป็นหน้าฝนอยู่ภาคใต้เนาะ หาหม้องตากก็ยาก เพราะว่าเก็บแล้วก็ต้องตากเนาะกาแฟเนาะนี่ เห็นบ่ นี่ลูกดิบของเขาเขาสิเป็นช่อเป็นพุ่มเป็นพวงแบบนี้แหละถ้าเขาสุกก็สิออกเป็นสีแดง เขาก็สิเก็บเฉพาะลูกแดงๆไปตากแดดเนาะจ้ะ เก็บเฉพาะลูกแดงไปตากแดดอันนี้อันนี้ใบของเขาเนาะ ใบของเขาลูกของเขาตอนนี้ยังไม่สุกยังเขียวอยู่ อันนี้ที่มันเกิดอยู่นี่ตอนนี้ณปัจจุบันณเวลานี้ในสวนของเราปลูกยางพาราเนาะจ้ะแต่ว่าที่มันเกิดเนี่ยคือว่า สิเป็นนกเป็นค้างคาวเนาะจ้ะ คาบเมล็ดของเขามากินแล้วก็มาทิ้งไว้แถวนี้มันก็เลยขึ้นในไร่ในสวนเรา มันก็เลยขึ้นเนาะจ้ะ นี่แหละที่เพิ่นเก็บเก็บไปขายกาแฟที่เรากินก็คือนี่แหละต้นของเขาผู้ใดบ่รู้ก็เบิ่งเอาเด้อ ถ้าไม่รู้ก็ดูเอาเนาะ แต่ว่าเรากินสดถามว่ากินสดได้ไหม กินได้อยู่จ้ะแต่ว่า มันจะยังไงอะมันรสชาติมันจะไม่อร่อยมันไม่เหมือนกาแฟสำเร็จรูปเนาะ อันนี้ลูกดิบของเขาอันนี้ยังลูกอ่อนอยู่ ยังลูกอ่อนอยู่นะคะเพื่อนๆ ก็สิเก็บไปตากแดดมันแห้งก็สิเอาไปสีเป็นเมล็ดเป็นเมล็ดออกมาก็สิส่งขาย สมัยตะกี้มาอยู่ใหม่ๆนี่มัน ช่วงนั้นกาแฟกำลังบูมเนาะก็ราคาเจ็ดแปดสิบบาทต่อกิโลเนาะ มาหลังๆน่ะมันก็ถูกลงมาเรื่อยเนาะ จนกระทั่งกาแฟโลสิบห้าบาทก็มีตอนนั้นตอนสมัยที่ อ่าแม่นันมาอยู่ภาคใต้ใหม่ๆเนาะพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าช่วงนั้นกาแฟยังราคาแพงอยู่ แปดสิบบาทหรือว่าร้อยกว่าบาทแต่ มาหลังๆหลายปีถัดมาก็ราคาถูกลงเรื่อยแล้วก็อีกอย่างประกอบกับ อ่าเราบ่ค่อยสะดวกเฮ็ดเราก็เลยเปลี่ยนแปลงพืช มาเป็นยางพาราเนาะจ้ะ มันหาที่ขายยากด้วยเนาะโรงสีก็บ่ค่อยมี มื้อนี้ก็พามาเบิ่งต้นกาแฟเนาะจ้ะพามาดูต้นกาแฟสำหรับใครที่ไม่รู้ก็ดูเอาเด้อกินบ่อยๆกินทุกวันตอนเช้านี่คือต้นกาแฟนะคะทุกคน มื้อนี้ขอตัวไปเฮ็ดงานก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์จ้าพาเพื่อนๆมารู้จักต้นกาแฟเนาะ